สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel ครับวันนี้ได้เจ้ามินิโปรเจคเตอร์มานะครับเครื่องเท่าฝ่ามือผมนี่เองนะครับเครื่องเล็กมากนะครับ เป็นมินิโปรเจคเตอร์หรือว่าโปรเจคเตอร์จีนนะครับคุณผู้ชม ก็ ช่องต่อก็ต่อ AV ได้นะครับต่อ AV แล้วก็ต่อ HDMI ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมเสียบกับเจ้า USB นะครับมีไฟล์ภาพยนตร์อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เสียบเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะเล่นกับไฟล์ภาพยนตร์ที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์หรือว่า USB อันนี้นะครับผมเสียบเข้าไปนะครับ ปกติมันก็จะต่อกับเครื่องเล่น DVD คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กได้นะครับแต่วันนี้นะครับมันเป็นเครื่องเล็กเล็กมากนะครับเท่าฝ่ามือผมเห็นไหมครับเอาฝ่ามือไปก็ปิดมิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับกับจอนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาเปิดเครื่องทดสอบกันดูนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ใช้รีโมทกดนะครับก็ไฟก็จะติดขึ้นมานี่ครับมันก็จะติดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเป็นมินิโปรเจคเตอร์เดี๋ยวผมจะลอง เล่นนะครับแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ที่ผมเสียบเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อยู่ในไดรฟ์ C นะครับไดรฟ์ C ก็จะเลื่อนลงมาหา ไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับนี่ไฟล์นี้ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเราลองดูนะครับลองดูเรื่องนี้ ลองดูเรื่องนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าเป็นเรื่องอะไร นี่ครับ นี่แหละครับถ้าถอยออกมาก็ยิ่งได้จอใหญ่นะครับแล้วก็ปรับโฟกัสอยู่ข้างๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับคุณผู้ชมนี่ ข้างบนก็ฉายข้างบนนี่จะได้จอใหญ่กว่านะครับจอใหญ่กว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ได้จอเล็กๆเองนะครับ นี่ครับไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับนี่ ถ้าไปตรงโน้นก็ได้จอใหญ่ขึ้นแหละครับคุณผู้ชมครับ ก็เล็กๆนะครับเท่าฝ่ามือเองนะครับมินิโปรเจคเตอร์นะครับ ท่านใดมีเครื่องเล่น DVD ก็เอาไปฉายได้นะครับคุณผู้ชมเอาไปฉายกับเครื่องเล่น DVD ได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาดูอุปกรณ์ให้นะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นสาย AV นะครับก็เสียบออกจากตรงนี้ ก็ไปต่อกับเครื่องเล่น DVD ได้นะครับตัวนี้ ก็เป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์จีนนะครับคุณผู้ชม ก็พอดูเล่นได้ขำๆก็แล้วกันนะครับอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับตัวนี้ ดูได้ขำๆครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ อันนี้ผมมีไฟล์ภาพยนตร์อยู่ในนี้นะครับผมเสียบเข้าไป ถ้าคุณผู้ชมซื้อไปจะต้องไปหาไฟล์ภาพยนตร์มาใส่ไว้ในนี้โหลดใน YouTube ก็ได้นะครับหรือ จะไปเล่นกับเครื่องเล่น DVD ก็ได้นะครับเล่นแผ่นเราก็ได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับภาพ
ที่สามของเราที่นี่ที่ตหับนี้ หมู่บ้าน ชาวประมงที่ถูกทอดทิ้งที่ช่องแคบโอซากิ
ก็พอดูได้นะครับคุณผู้ชม
อาศัย ไม้ แร่
นี่ครับ
จากระดับน้ำทะเลสูง
ฉายขึ้นไปข้างบน
100 คนอาศัยอยู่บนเกาะเล็กๆที่สร้างขึ้น
ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
และเผื่อว่าคุณคิดว่า
ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะครับ เครื่องเล็กๆเท่าฝ่ามือเองนะครับ เป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับ
สภาพของความมั่งคั่ง
สำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา 1,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณอยากเห็น